รองเถิดนะ ด้วยเทพเทวา
นะครับ FC เนี่ยก็เป็นรำถวาย
มา
นะครับผม
บันดล
ที่ยอด sub นะครับ 5,000 sub กับ10,000 sub นะครับผมเนาะมารำถวายของ FC จากแม่กฐิน นะครับผมเนาะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้าน
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลอดด้วยนะครับผม
แม่นล้น รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ
ถ้าอย่าลืมฝากดูคลิปย้อนหลังให้หลอดด้วยนะครับผมเนาะ
รวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม